สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนกับผมปืน ที เอช คลิปนี้เกม Moonlight Sculptor Dark Gamer จะพามาดูนะครับ ดูพื้นที่การล่าว่าเราจะล่ามอนสเตอร์ตัวนี้ได้ที่ไหน เราจะหาของชิ้นนี้ได้จากที่ไหนนะครับ ว่าว่าดูยังไงแล้วไปล่าที่ไหนนะ วิธีดูนะครับให้กดมาที่แผนที่อ่าแล้วก็เห็นไหมครับว่ามันจะมีรายละเอียดแผนที่ว่าอะไรอยู่ที่ไหน อย่างเช่น ถ้าตอนนี้อยู่ในเมืองใช่ไหมผมอยากจะไปผมอยากจะเดินไปไหนผมไปคลิกคลิกไปได้เลยนะครับ คลิกไปได้มันจะเดินไป จนจนถึงอ่า เอ็น พี ซี ตัวนั้น เช่นกันครับ บอสตัวนี้เป็นบอสของแบบนี้อยู่ที่ไหนกดที่มันนะครับ ก็จะเห็นว่ามันจะเกิดที่ตรงนี้ แล้วก็มีเวลาบอกด้วยนะครับว่าอีกกี่นาทีชั่วโมงมันจะเกิด แล้วก็บอกด้วยว่ามันมีมันมีโอกาส drop อะไรได้บ้าง ตัวนี้ เช่นกัน monster ในแผนที่นี้ก็จะบอกครับว่ามันอยู่ที่ไหนบ้าง อย่างเช่น slime ตัวนี้ถ้าเขียนอย่างเงี้ยนะ origin เนี่ย ก็แปลว่ามันมันมันมีทุกที่มัน spawn ได้ทุกที่ ไม่ต้องไปไม่ต้องไปแคมป์ไปแคมป์ตีในโซนของมันกอบลินเนี่ยเหมือนกัน spawn ทั้งพื้นที่นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นนี่ถ้าเป็น water buffalo อยู่ตรงนี้อ่าเนี่ย black bear อยู่นี่กดไล่ไปนะครับ เพราะว่าเกมนี้เนี่ยเขาจะมีตัว codex อ่าเขาจะมี codex ก็คือตัวนี้ครับนี่ซึ่งมันจะเป็น achievement เป็นเอ่อเหมือนของสะสมอ่ะบ่งบอกว่าเราตี monster แผนที่นี้ครบแล้วนะ ครบแล้วนะ แล้วพอเราทำได้ครบเนี่ย มันก็จะเก็บเป็นรางวัลพิเศษเป็น achievement เป็น status อะไรพวกนี้ได้นะครับ ดังนั้นในจุดหนึ่งเนี่ยที่เราทำ quest ไปต่อไม่ไหวตัวละครต้องพัฒนาแล้วเนี่ย แล้วเราพัฒนาเรื่องความแรงของตัวละครหรือว่าความถึกของตัวละครไปต่อไม่ได้ เราก็ต้องย้อนกลับมาเก็บพวกนี้นะเพื่อให้มันมีอะไรให้ทำนะครับมากกว่าเดิมเนี่ยอย่างเงี้ยผมก็ยังเก็บไม่ครบนะสมมติว่านะสมมตินะอ่ะผมจะไปผมจะเก็บ monster ตัวนี้ในตัวนี้นี่ไอ้กล่องนี้นะอ่าตัวนี้มันอยู่ที่นี่ใช่ไหมอ่ะผมก็วิธีผมที่ผมจะหานะ ผมก็จะมาที่นี่นะครับ แล้วก็มาดูที่นี่ แล้วก็ไปดูพื้นที่ นี่อ่าแล้วก็ไปดูไอ้ตัว monster กล่องเห็นไหมครับนี่ชิปอ่า origin แสดงว่าผมต้องมาตีที่แบบนี้ แล้วก็ตีไปเรื่อยๆจนกว่าจะตีมันได้ ผมก็จะเก็บไอ้กล่องตัวนี้ได้ครับ origin เนี่ย ตาดีได้ตาร้ายเสียนะครับ โดยเฉพาะตัว Golden Goblin เนี่ย นานๆก็เจอทีเหมือนกันอ่าเช่นเดียวกันครับ Material Material นะยกตัวอย่างแบบนี้แล้วกัน อยากจะเก็บไม้นะก็จะอยู่โซนนี้นะครับ เก็บอ่า iron ก็อยู่โซนนี้เก็บไฟเบอร์ก็อยู่โซนนี้ เราก็มาที่แบบนั้นๆแล้วก็เก็บครับดำเนินการเก็บเกี่ยวได้เลย ตกปลา ตกปลานี่จะต้องหาแหล่งน้ำ <laughs> เราต้องหาแหล่งน้ำของที่นั่นให้เจอก่อนนะเขาไม่ได้บอกนะอยู่ไหนนะครับเขาไม่ได้บอก เราต้องเดินเดินไปหาเจอแหล่งน้ำแล้วก็ใส่เบ็ดใส่เหยื่อ แล้วกดที่เหยื่อแล้ว use แล้วก็วางกดแล้วก็เอาจิ้มไปที่น้ำนะครับเราก็จะตกปลาได้เลย ส่วนเรื่องอ่าอ่าไอเทมนะครับบางอย่างสำหรับการ craft sculptor เนี่ย นี่อย่างนี้นะ นี่ ตัวนี้นะตัวนี้นะที่หายากนะครับในช่วง คือเราต้องหาเยอะมากอ่ะเนี่ย breed เนี่ยตรงนี้ stone เนี่ยมันมัน gathering ได้นะเราเราสามารถไปดูจุดที่จะขุดแล้วก็ไปขุดได้แล้วย้าย channel ขุดไปเรื่อยๆครับแต่ว่าไอ้นี่เนี่ย มันหายากบางคนก็ถามนะครับว่าหายังไง ก็จะมี เนี่ยทุบ ทุบอุปกรณ์นะครับในหาใน dungeon แล้วก็ หาทุบ sculptor ก็ได้เหมือนกันเนี่ยถ้าหาใน dungeon มันก็จะบอกว่ามันจะอยู่ dungeon ซี พี แต่ว่าถ้าเกิดว่าจะ hunting จะ hunting ยังไง กลายเป็นว่าไอ้ของชิ้นเนี้ยมันอยู่ทุกที่ครับ กดไปที่ไหนก็เจอผมยกตัวอย่างกดที่นี่ เลื่อนไปครับแม้เจอ Origin มัน drop ครับ drop drop จากทุกแผนที่เลยขอแค่เราปล่อยบอทแล้วตีไปเรื่อยๆโอกาส ก็จะได้มา แต่ว่าน้อยนะครับน้อยมากๆอาจจะ จะ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ไม่ก็ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะที่ที่ที่ผมคาดการณ์นะครับทำไมหนึ่งก็ ศูนย์จุดห้า เพราะมันได้น้อยจริงๆดูจากที่ผม craft sculptor เด ผม craft sculptor ได้แค่สองอันน่ะ อันที่สามที่ craft ได้เพราะว่ามันมี quest หนึ่งให้ craft sculptor พอ craft ปั๊บมันจะให้ไอ้ breed เนี่ยมาสิบห้าอันทำให้ craft ได้อีกอันหนึ่งก็แสดงว่าตั้งแต่ผมเล่นมาผมเพิ่ง craft ผมเพิ่งหา breed ได้แค่สามสิบอันน่ะ <laughs> น้อยมากนะครับ งั้นก็จะประมาณนี้นะใครใครขาดขาดเหลืออะไรวัตถุอะไรหรือว่าจะหาอะไรก็ไปดูจากตามแผนที่แล้วกันนะครับ งั้นก็ขอบคุณท่านที่ตามชมกันหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์พบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณมากครับสวัสดีครับ